สนับสนุนข่าวโดย
บริษัทรัตนเภสัชยานยนต์จำกัดตัวแทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าแต่เพียงผู้เดียวในจังหวัดเพชรบูรณ์รัตนเภสัชยานยนต์บริการประทับใจที่คุณสอบถามได้จากคนรอบข้าง
นายชัยวัยภูลลาภมงคลผู้ว่าการภาค สามสามห้าศูนย์ สโมสรโรตารี่ปทุมวันนำสมาชิกโรตาเรียนทั่วประเทศกว่า ห้าสิบ สโมสรร่วมกับสโมสรโรตารี่เมืองเพชรบูรณ์และชุมชนคนรักเขาค้อจัดกิจกรรมปลูกต้นไม้ในโครงการถนนสายดอกไม้ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในวโรกาสเจริญพระชนมายุครบ แปดสิบสาม พรรษาในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีพลตำรวจโทอุดมชัยมงคลรัตน์อดีตผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมกิจกรรมอย่างมากมายณเขาตะเคียนโงะอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นางสุมาลีอุ่นพงษ์เจริญสุขนายกสโมสรโรตารี่เมืองเพชรบูรณ์กล่าวว่าสมาชิกโรตาเรียนทั่วประเทศต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่ทรงห่วงใยทรัพยากรป่าไม้ของประเทศไทยจึงได้พร้อมใจกันจัดกิจกรรมปลูกต้นไม้บริเวณสองฝั่งถนนสาย สองสองห้าแปด ในพื้นที่หมู่หกตำบลหนองแม่นาอำเภอเขาค้อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านเนื่องในโอกาสเจริญพระชนมายุครบ แปดสิบสาม พรรษาในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และเพื่อเป็นการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเป็นการปรับภูมิทัศน์ให้สวยงามรวมทั้งเพื่อพัฒนาและส่งเสริมแหล่งท่องเที่ยวให้เป็นที่ประทับใจแก่ผู้มาเยือนและผู้อยู่อาศัยในชุมชนบนเขาค้อโดยทำการปลูกต้นไม้ในครั้งนี้เป็นต้นกระประพฤกษ์คาดว่าอีกประมาณ สองถึงสาม ปีถนนเส้นทางนี้จะเต็มไปด้วยดอกกระประพฤกษ์สีชมพูบานสะพรั่งไปทั่วทั้งอำเภอเขาค้อ